สวัสดีครับคุณผู้ชม ก็วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ กับมายิงปลากลางคืนนะครับ วันนี้ก็มาหมายสวนผม มาย้ำหมายสวนผม เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกนะครับไอ้แม่น้ำตรงที่วังประปามันขุ่นนะครับ เพราะว่าแม่น้ำอีกสายมันขุ่น แต่อันนี้มาอีกแม่น้ำหนึ่งอันนี้มันไม่มีอ่างนะ มันก็เลยขุ่นไวใสไวนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ เจอปลาอะไรก็จะยิงนะ <laughs> จะไม่เลือกละ จะยิงทุกปลาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันครับ เดี๋ยวไปเจอกันใต้น้ำครับผม อิดเงา มาครับ ปลาตัวแรกของผม วันนี้นะครับ ไซส์สวย มันนอนอยู่ข้างบนหญ้าเลยครับ เราเลยยิงสวนขึ้นไปข้างบน น้ำก็ลึกนะครับ เดี๋ยว เก็บปลาก่อน ปลาอะไรไม่รู้คุณผู้ชม มันอยู่น้ำตื้นนะครับ เพราะยังบ่หันตัวเนี่ย ส่วนที่โผล่ไปน่ะ มันอยู่น้ำตื้นครับคุณผู้ชม ผมก็เลยยิง อัดข้างบนเลย เดี๋ยวดูก่อน สักครู่ครับ หาที่จับก่อน โอ้ ปลานิลเหรอ ปลานิล ถ้าจะใหญ่อยู่ครับ ดิ้น ดิ้น มันอยู่น้ำตื้นครับคุณผู้ชม ก็เลยยิง โอ้ ไซส์สวยอยู่ นี่ครับ ปลานิลไซส์สวย ไซส์ครึ่งโลนะ นี่ ยิงน้ำตื้น <laughs> น้ำตื้นเข้าหน้าแข้งแล้วนี่ มันหลบ ครับ สวยๆ น้ำมันขุ่นครับคุณผู้ชม ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู น้ำมันขุ่นนะครับ น่าจะมีคนกวน ดูแล้ว ก็ได้ปลานิลตัวนี้ก็น่าจะเป็นปลาจบคลิปนี้พอดีครับ เพราะว่าน้ำมันขุ่นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันละ ก็ผมก็ได้ปลานิลสองตัวนะครับ ตัวนี้ตัวที่สอง ก็คลิปนี้ก็ มาเจอปลาแต่ยิงไม่โดน <laughs> หลายหลายช็อตเลย ก็ ไม่ได้จับเหลมนานนะครับ ก็เดี๋ยว คงต้องลาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมต้อง น้ำเย็นด้วย เดี๋ยวก็จะกลับบ้านกันละ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ปากสั่นแล้วครับ